ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการถ้ามึงเคยฟัง รายการอันดับหนึ่งใน underground นะครับที่ได้อันดับหนึ่งก็คือแม่งไม่มีใครทำกันเองนะฮะผมจะมีคำใบ้ให้ 3 คำนะครับต้องตอบให้ได้ว่าคำใบ้นั้นมาจากเพลงอะไรและวันนี้นะครับแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครไปดูกันเลยและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับ Triple S
เย้สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราจะมาเช็คความรู้ของ Triple S กันหน่อยว่าฟังเพลง Hip hop ไทยบ้างหรือเปล่านะครับคุณมีความรู้เกี่ยวกับเพลง Hip hop ไทยมากน้อยแค่ไหนครับ
ถ้าเป็นช่วงปัจจุบันนี้คือ น้อยมากครับน้อยมากๆ
แสดงว่าถ้าเพลงเก่าคุณก็น่าจะตอบได้ทุกข้อใช่ไหมฮะ
พอได้อยู่ถ้าเป็นเก่าแล้วยิ่งแบบเก่าๆเงี้ยน่าจะแม่นแม่นประมาณหนึ่งครับ
นั่นแหละฮะโจทย์ของเราวันนี้ก็คือมีคำใบ้ให้คุณอยู่3คำนะคุณจ่ายแล้วก็เพลงที่เลือกมาก็คือ1ล้านวิวทั้งสิ้นนะก่อนจะไปยังคำถามเหมือนเดิมเลยผมมีอะไรจะขอคุณอย่างหนึ่งขอให้คุณเคยฟังวะ
โอ้
มาเริ่มกันเลยมาที่คำถามที่1ครับคำใบ้แรกช้างดาวคุณไหมคำว่าช้างดาวเนี่ย
คุณผมเคยใส่ผมใส่อยู่
คำใบ้ที่2 Wannabe ช้างดาว Wannabe นี่นึกชื่อเพลงออกไหม
Hip Hop Around the World เหรอท่อน Black Sheep ป่ะ
มึงอย่าเพิ่งตอบดิมึงเล่นเกมเป็นปะเนี่ยคุณจ่าย
เอาขอโทษ <laughs> ขอโทษผมขอโทษ
ไอ้สัตว์เอ้ย
ลั่นใหม่เลยลั่นใหม่เลย
รู้มากซะแล้วอ่ะช่างมันไปกันต่อเลยคำใบ้ที่3ต้นไม้ผลัดดอกและใบไอ้สัตว์มึงรู้มากซะแล้วนะครับคุณจ่ายเนี่ยโอเคงั้นคำตอบเลยคำตอบมาคำตอบมาเลยคืออะไรนะฮะเมื่อกี้ขออีกทีนึง
ต้นไม้ตัดดอกและใบ ข้อแรกผมตอบเป็น Hip Hop Around the World อ่ะ
ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่ามันคือ Hip Hop Around the World งั้นผมจะมาลองภูมิคุณหน่อยคุณร้องเพลงนี้ได้ไหม
โอ้
มันคือเพลงชาติของเด็ก
ผม
Hip hop underground ในยุคเราเลย
ก็ได้ท่อนฮุกนะครับถ้าเป็น verse ของแต่ละคนก็จะถ้าเปิดก็จะแรปตามได้นะถ้าให้อยู่ดีๆให้นึกแรปก็ขาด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 ช่วงอ่ะ
งั้นเกริ่นของนักเก่งให้ผมฟังหน่อยโตมากับพักไง
อ๋อเออมันขึ้นงี้นี่หว่ากูโตมากับครับภาการขอระดาจิมสมัยสตาร์วอลมีพระเอกเป็นเด็กนามอนา
วอยังมีพระเอกเป็นเด็กนามอนาคิน Hip hop is all around กูแรปเป็นอาจินยังยืนใน underground จับไม่ปล่อยแรป
นั่นแหละฮะ Triple X ก็ตอบถูกครับโชว์ภูมิไปก่อนเลยในข้อ1นะครับ Hip Hop Around the World มากันที่คำถามข้อที่2กันเลยนะฮะคำใบ้แรกเด็กน้อยเพลงที่นึกออกเลยเด็กน้อยมีไหม
พอมีในใจแต่ผมไม่รู้มันเรียก Hip hop ไหมมันเออมันอาจจะใช่ก็ได้
งั้นมาที่คำใบ้ที่2 Two Seat มีใครใช้บ้าง Two Seat เนี่ยหมายความว่าอะไรก่อนนะ
ที่นั่งที่เป็นรถคูเป้เปล่าที่เป็นสองประตูผมนึกถึงอะไรแบบวันมิวอะไรเงี้ยมั้ง
คำใบ้ที่3ลูกมึงไม่ใช่ลูกมึง
ลูกมึงไม่ใช่ลูก
เกสนูว่าเปล่าลูกที่ไม่ใช่ลูกอันนี้เช็คแล้วนะครับข้อแรกเขาบอกว่าง่ายเกินไปผมจัดข้อ2ให้เลย
แต่ มัน เออยากเลยนะ
เพลงนี้น่าจะไม่ถึง10ล้านวิวนะ
น่าจะมีความเป็น diss อะไรสักอย่างอยู่ เพราะว่าก็ดูเกรี้ยวกราดอยู่ทูซีดก็ผมยังคิดว่าเป็นรถคูเป้อยู่มันเป็นมันก็เอามา flex กันได้ มันเอามาเป็นเรื่องของ diss track ได้
ร้องเมโลดี้นี่ลูกมึงไม่ใช่ลูกมึงเนี่ยคุณจะใส่เมโลดี้ว่ายังไง
ลูกมึงลูกมึงไม่ใช่ลูกมึงลูกลูกลูกเฮียผมนั่งเทียง random เลยนะเนี่ย ลูกมึงไม่ใช่ลูกมึง
นี่นะครับผมตัวท็อป Hip hop ไทยนะครับผมที่นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะพยายามไล่คำว่าลูกมึงไม่ใช่ลูกมึงนะฮะอันนี้เป็น keyword เลยนะเด็กน้อยเนี่ยถ้าคุณไล่เมโลดี้ถูกมันขึ้นเพลงได้เลย นี่ช่วยเต็มที่เลยนะฮะ
เด็กน้อยเด็กน้อย
ได้ไหมได้ไหมหรือว่าไม่ได้คุณยอมแพ้ก็ได้นะคุณก็จะกลายเป็นไอ้ไก่อ่อนนะที่โดนผมเช็ควันนี้
<laughs> น้อยเด็กน้อย
<laughs>
ไปทางอีสานแม่งเลยกู
โอเคผมว่าคุณไม่ได้แล้วล่ะผมเฉลยให้เลยละกันครับเพลงนี้มีชื่อว่า Mr. Molly ของไดโซโฮคุณไหม
ไม่คุ้นครับ
ชิบหายละ
ไม่รู้จัก
มันร้องว่าเด็กน้อยแดกยากันเป็นลิตร Got a pack of Molly she gonna eat up
Yeah แฟนมึง said I gotta live up เธอไปรับในรถ two seaters สวัสดีครับ
มาที่ข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับข้อนี้ก็ง่ายลงมานิดนึงนะเพลงนี้ก็หลายสิบล้านวิวเหมือนกันคำใบ้แรกคุณพี่คำใบ้ที่สองหนองลี
หนองลี
แคบละแคบจัดเลยเนี่ย
ผมรู้จักผมเคยไปน่าอยู่แถวแม่ฮ่องสอน
ก็เฮียละคำใบ้ต่อไปนะครับคำใบ้ที่สาม G Funk
อ๋อจีฟัง
ในหนองลีเนี่ยใครเปิดฟังเพลง G Funk บ่อยสุดคุณรู้ไหม
ที่หนองลีอะเหรอ SCW มั้ง
งั้นมาตอบกันเลยดีกว่าเพลงนี้คุณรู้ใช่ไหมว่ามันคือเพลงอะไร
ซีวอล์กเหรอ
ไหนร้อง C Walk ให้ฟังหน่อย
กูไม่แก๊งหรอกไอสัตว์กูเต้นซีวอล์กนาฬิกากูใส่จีช็อคอ่ะ
อันนี้มั่วละไปมั่วละเมโลดี้ไม่ได้นะครับร้องเนื้อก็ผิดเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับไอ้เหี้ยเค
อ่า แต่ก็ยังถูกเฉย
แต่ก็ยังถูกนะ
บอกพวกเด็กๆดูนี่ มาดูสเต็ปคุณพี่ ออกมาซีวอล์กผมวินเทจคูจี
คำถามต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเนื่องจากเขาร้องขอข้อยากๆมาผมจัดอันนี้ให้เลยคำใบ้ข้อที่1ภูเก็ต
เฟดดี้วีอะเฟดพี่เฟดดี้เซาไซด์ภูเก็ตไง
คำใบ้ที่2โอ้ยนี่ผมพูดเมโลดี้ให้ด้วยมีใครร้องโอ้ยในเพลงบ้างพี่เบนชลาทิศปะ
โอ้ยโอ้ยว่าอันนั้นไอสัตว์ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ยเนี่ยเห็นไหมคำใบ้ที่3ปุ๋ยคุณคิดว่าอันไหนมันคือ keyword
โวยกับปุ๋ยไม่น่าใช่ keyword
ไปถาม Wiz Pharangghy นะแม่งรู้เลยคำว่าปุ๋ยคำเดียวหลับปุ๋ยหรือเปล่า
ผมนึกถึงปุ๋ยแบบเกษตรกรรมอ่ะ
มี RAPPER คนไหนมั่งที่พูดถึงปุ๋ยเกษตรกรรม
มีผมว่าเขาไม่ได้อยู่ภูเก็ตยกเว้นว่าเขาจะ featuring กันภูเก็ตผมยังติดใจกับภูเก็ตอยู่ผมว่าภูเก็ตก็น่าจะปลูกหลายๆอย่างก็อาจจะปลูกปะการังกันก็ได้ผมก็ไม่แน่ใจโอยถ้ามาแบบนี้มันเป็นเสียงฮัมหรือเปล่าแบบ
ใช่ไหมใช่ไหม
โอยแบบมันคงไม่ใช่โอยปักใต้บ้านเรานะ
น่าเห็นไหมคุณร้องให้ผมดูสักท่อนดิ
มันจะแบบโอ้ปักใต้บ้านเราในน้ำมีเขาอะไรใช่ใช่เขามาทำ
อันนั้น Hip hop แล้วใช่ไหม
intro ผมยังติดใจอยู่นิดนึงว่ามันไม่น่ามีคำว่าปุ๋ยอยู่ในนั้น
มันมี
เอาแต่ผมจะตอบอันนี้แหละอ่ะผมไม่ชัวร์มาก
ตอบว่า
Welcome to the South ของ Southside ภูเก็ต
เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับ
กลัว
โดนกูเช็คแล้วเมื่อกี้บอกว่าขอยากผมจัดให้เลยโอ้โหเพลงนี้ผมใบ้ให้นิดนึงคุณเป็นคนแนะนำให้ผมฟังด้วยซ้ำมีคำว่าเบนบีซี่อยู่ในเพลงเริ่มคุ้นไหมเพลงนี้ก็คือ
เฮ้ยจริงเหรอ อ่า
MRE นั่นเองนะฮะโอ้ยก็ของพีซิกโอ้ยเย่เย่ท่อนปิดก่อนที่จะขึ้นท่อนฮุกนั่นเอง
เฮีย เฮีย
Check it. MIE, ready to in. Hey, you know.
ไอสัตว์โดนกูเล่นแล้ว
เฮีย
ส่วนปุ๋ยนี่สาวสาวโดนกูตุ๋ย
กูตุ๋ยโอเค
แก๊งกู smoking ตุ๋ยน้ำหมกน้ำหมักในปุ๋ยนี่ RAPPER เกษตรกรรมของแท้นะครับคนนี้
สวัสดีครับผมแจ็คแปบโฮ
นั่นแหละสัญชัยก็โดนผมเช็คไปอีกข้อหนึ่งแล้วผมโอ้โหเพิ่งจะตอบไปได้1ข้อเท่านั้นเองนะคำถามนี้คำใบ้แรกสุขุมวิท
ที่นึกออกผมนึกยังโอมออกอะชัดเจนเลยว่าวัดท่าทองสุวิทย์แน่นอน
คำใบ้ที่2แป๊บซี่หมด คำใบ้ที่3จิกโกคุณฝึกงานอยู่กับไทเทเนียมใช่ไหมไทเทเนียมต้องร้องไห้ละถ้าคุณตอบคำข้อนี้ไม่ได้นะผมใบ้ให้เมื่อกี้นะอยู่ในช่องไทเทเนียม
ทำไมอะ ผมเครียดเดี๋ยวผมแม่งฝึกงานนั่นจริงด้วยผมแม่งน่าจะตอบไม่ได้อีกแน่เลยวะ ทุกอันที่คุณใบ้มันจะอยู่ใน ราม
ใช่ทุกอันมันคือคำที่เขาพ่นออกมาในเพลง
ทุกอัน มันมีคำนี้อยู่ในบาร์แรปด้วยเหรอวะเชื่อผมโดนเช็คจริงๆว่ะวันเนี้ย
พี่ขันร้องไห้ละคุณทำแบบนี้ไม่ได้คุณทำแบบนี้กับไทเทเนียมไม่ได้
คุณ คุณใบ้ขนาดเนี้ย เหมือนคุณใบ้มาแล้วว่าพี่ขันน่ะ
คีย์คำนี้คือเป๊ปซี่หมด คุณนี่โดนผมเช็คมาโอเคโอเคผมจะร้องให้ฟังนะท่อนนี้เป๊ปซี่หมดคุณโค้กปะยังไม่ได้เหรอ
ผมยอม แล้ว <laughs> โอเค โอเคโอเคโอเคนึกออกแล้ว
ไปฟังกันหน่อยดีกว่า
อืม
มา rap yo I rap มา bad bitches get low แต่ว่าที่ go we get high ไม่พูดเลย
นั่นแหละฮะผม Triple S ก็โดนผมเช็คไปอีกข้อหนึ่งแล้วครับ
ผมไปเล่นที่งานมหาลัยด้วยหลายรอบด้วย
นั่นไง กลับตัวเลยนะครับทุกคนเขาหลุดปากมาแล้วผมยังไม่จบสุขุมวิทผมจะเอาให้คุณอีกข้อหนึ่งคำใบ้ที่1ไปในเมืองพี่เนม MT หรือเปล่าเข้ามาในเมืองคำใบ้ที่
ไปในเมือง
2อย่าดีกว่าอย่าดีกว่าโอ๊กหรือเปล่า
อย่าดิเอ้ยเดี๋ยวผมคิดถึงคนนึงผมว่าอาจจะเป็นยังโอมหรือเปล่านึกคำว่ายาดีกว่าแล้วเมโลดี้แม่งเป็นยังโอมอยู่ในหัว
ไหนลองร้องคำว่าอย่าดีกว่าให้ผมฟังดิ
ผมยาดีกว่า
นั่นเหรอนั่นคืออยากโอมร้องย้าดีกว่าเหรอ
เขาอาจจะร้องก็ได้ผมแค่คิดว่ามันน่าจะเป็นเมโลดี้อะไรเงี้ย
มาตอบกันเลยดีกว่านะครับเพลงนี้คุณจะตอบว่า
ไม่ชื่อเพลงอะไรวะ
ถ้าจำชื่อเพลงไม่ได้นะร้องมันออกมา
ผมแรนดอม ร้องก็ไม่ได้จำก็ไม่ได้
เพลงนี้หลายร้อยล้านวิวมาก
ผมก็จะตอบไม่ได้เว้ยแล้วก็ผมก็จะมาอ๋อตอนคุณเฉลย เฮี้ยมากเลยรายการเฮี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ใช่รายการผมที่เฮี้ยทุกคนแม่งรู้ไปแล้วไปในเมืองเนี่ยสุขุมวิทเนี่ยอย่าดีกว่าโอ้โหคนดูตอบได้แล้วพิมพ์มาแล้วเนี่ย
อัลบั้มบางกอกเลกาซี่ไหม
คุณถามผมผมจะเฉลยให้คุณไหม
เมื่อกี้ผมจะตอบไฟเย็นแต่มันไม่น่าใช่ไฟเย็น
คุณจะตอบว่า
อ่ะผมตอบเด็กอินเตอร์อ่ะ
เด็กอินเตอร์เป็นคำตอบที่ ผิดนะครับผมโอ้โหตอบไม่ได้ได้ยังไงสุขุมวิทเนี่ยจากสุขุมวิทไปจนจรัญร้องได้ไหมผมใบ้ขนาดเนี้ยจากสุขุมวิทไปจนจรัญเนี่ย
จากสุขุมวิทไปจนจัดรัน เอาชีวิตจนเป็นประกัน
ได้เลยแล้วท่อนฮุกอะผมอยากฟังท่อนฮุก มึงฟังเพลงจริงว่าเนี่ยคุณจ๋ายฮะมึงเป็นแรปเปอร์จริงหรือเปล่าในเพลงนี้ในไทยเป็นอันดับหนึ่งนะที่ตอนนั้นปลุกให้เพลงไทยมันดังอะ
ผมนึกอยู่ว่าอันไหนมันคือท่อนฮุกของ
Girl wanna take you right now
ไอ้นาว
ถึงจะรู้ว่าอย่าดีกว่า
อ่าโอเค
Wanna tell you right now ถึงจะรู้ว่าอย่าดีกว่าเธอรู้จะอยากจะทักตอนนี้เลย
นั่นแหละครับผมสำหรับข้อนี้เพลงเฉยเมยของยังโอมนะครับก็เป็นคำตอบที่ผิดไปอีกแล้วโอ้โหน่าเสียดายมากคำถามข้อต่อไปเลยนะฮะคำใบ้ที่1คนจริง
ผมนึกถึง CN อ่ะ
ข้อ2เสื้อตราห่าน
เสื้อกางเกงยีนเสื้อตาห่าน
คำใบ้ที่3ตู้รถตู้หรือเปล่าตู้ดิเลกหรือเปล่าสาวบางโพนั้นโก้จริงๆหรือเปล่า
อันนั้นก็แรปก็ถือว่าเป็นเพลงแรปอยู่ ผมว่าน่าจะเป็นเพลงเมืองทองเพราะว่าคนจริงแล้วเกงยีนเสื้อตาห่านนี่ CN คงไม่ใส่
คุณคิดว่า CN เขาใส่เสื้ออะไร
เสื้อตาสมอเท่เสมอเพราะเขาเท่มาก
ใส่สมอ เท่เสมอ
งั้นเพลงนี้รวบคำ3อันนี้คุณคิดว่าเป็นเพลงอะไรนะ
ผมขอตอบว่าเป็นเพลงเมืองทองของพี่เนมเอ็มที
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เห็นไหมพอไม่ใช่สุขุมวิทผมได้เลยเห็นไหมเมืองทองเลยผมได้
ออกจากสุขุมวิทนี่ได้หมดเลย
ปืนอยู่ในแก๊งเงินอยู่ในตู้เพื่อมาดังเอ็กซ์กูน่าจะไฟฟูปืนอยู่ในแก๊ง
ที่ไหนก็ได้ยกเว้นสุขุมวิท
ยกเว้นสุขุมวิท
เหลือกันอีกแค่3คำถามนะครับสำหรับ TPS คำใบ้นี้ก็คือ Gucci Belt
เชื่อนั่นคำใบ้หรือคำเฉลยอ่ะโทษที
คำใบ้ที่2 170,000เข็มขัดกูเส้นละ170,000นี่เขาพูดไหม
ผมเคยได้ยินว่าเข็มขัดกู28,000
คำใบ้ที่3ยีใบกับเตาถ่านใน MV Gucci Belt เนี่ยที่คุณบอกผมเฉลยเนี่ยมีไหมมีเตาถ่านใน
ยี ใบ
MV ไหม
ไม่มีแล้วก็ไม่เห็นใครยีใบอะไรนะ
ไหนลองอธิบายหน่อยคำว่ายีใบกับเตาถ่านเนี่ยเขายีอะไร
ว่าใบยะนาง
ขมเลยขมมันเลย
เขาน่าจะทำแกงยะนางน่าจะเป็นคนที่ชอบแกง
เป็นคนแรกนะครับแขกรับเชิญที่ผมช่วยชิบหายเลยกลัวมันจะไม่ได้ตังค์สักบาทลองร้องคำว่า Gucci Belt ให้ผมฟังหน่อย
กุชชี่เบล
นี่ลายต่อลายต่อ เวลากูบอกให้มึงร้องนะคุณจ๋ายมึงร้องให้ยาวๆหน่อยไม่ใช่ร้องแค่คำใบ้กู
มีเลื่อยลงมาอยู่ที่เอว
RAPPER คนนี้นะมีบ้านอยู่ติดทะเลด้วยอะ
บ้านติดทะเลเหรอผมนึกถึงผู้เฒ่าเต่า
ร้องเพลงผู้เฒ่าเต่าให้ผมฟังหน่อยสักเพลง
แต่ผู้เฒ่า สาวเต่างอยละคอยอ้ายเต่างอยละคอยอ้ายเต่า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 งอย
ตอบ
เนี่ยผมนึกชื่อเพลงไม่ออกอ่ะทำก็ไม่ได้ด้วย
นี่งั้นก็คือตอบไม่ได้นั่นแหละเฉลยเลยแล้วกันข้อนี้ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะเพลงนี้ชื่อว่าบุหรี่กูจุดบุหรี่แม่
นั่นไง
แบบว่ามวนต่อมวนนั่นแหละโอ้โห
แมนเออ โอเค
คำนี้นะผมจะมาเจาะกันหน่อย
โอเค
Gucci Belt เนี่ย ไม่มีหรอก Gucci Belt กูมีแต่ก๊อกที่เอลดูใน MV ทำไมผมมึงดูดีจัง170,000ของกูส่วนมึงไม่มีตังค์
อืม
อีโต้ยีใบกระเตาทานพี่คีบิโล กูจูบุรีแม่แบบว่ามวนต่อมวนเพื่อนกูอะดิ
ไปกันที่ข้อต่อไปเลยดีกว่านะคำใบ้ต่อไปแฟนต้าคำใบ้ต่อไป ไม่กินเหล้าคำใบ้ที่3ธนาธร
เฮ้ยมีธนาธรด้วย
อาจจะเป็นคีย์หลักเลยนี่เปล่าวิโรจน์ก้าวไกลวิโรจน์ก้าวไกลหรือเปล่าเพลงนี้หรือเปล่าเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยคุณคิดว่าไหนมันคือ
เคยฟังในข่าว
keyword
คนน่าจะจำไม่ธนาธรคำว่าธนาธรเนี่ยแหละมั้งแต่ผมคุ้นแฟนต้ามากเลยอ่ะผมว่าเป็นคนที่ถ้าจะเอาอะไรคำพวกนี้มาใช้ต้องเป็นคนที่มีความแบบปั่นปั่นอ่ะ character เขาต้องเป็นคนกวนๆแน่
ธนาธรเนี่ยเขาปั่นไหม
ๆเขาอาจจะปั่นสล็อตอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าผมจะโดนรวบไหมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โดนฟ้องนะ ผมก็จะโดนฟ้องนะพูดอย่างนี้นะ
ผมจะโดนฟ้องแน่เลย
มันจะเป็นรายการอะไรก็ไม่รู้ละวันนี้นะ
เฮียผมอยากเปิดเน็ตหามากเลยตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ความรู้ของ RAPPER มันอยู่ในหัวทั้งนั้นคุณแค่เอามันออกมา
เฉลยเลยก็ได้
เพลงนี้นะครับเกือบ60ล้านวิวกูเอาความเจ็บปวดไป mix ในแฟนต้ากูบอกว่ากูไม่กินเหล้าเพราะมันเป็นประเพณีมันคือเพลง RIP ของวันมิวนั่นเองครับ
กลัวความเจ็บปวดไป make ในแฟนนะ กลัวความรู้สึกไป make up soda
มากันที่ข้อต่อไปนะครับข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายของคุณแล้วนะครับ Triple S คำใบ้ก็คือตายเป็นตำนาน
ตายเป็นตำนานถ้าผมนึกออกเนี่ยผมจะนึกออก Legendary ไงนะตำนานผมนึกถึงยูสลิกเลย
โอ้ คำใบ้ที่2คาราเมลคุณคิดว่าไงคาราเมล
เขาอาจจะชอบกินขนมหวาน
คำใบ้ที่3ประวิตร
เฮ้ยเมื่อกี้ธนาธรคราวนี้ประวิตรเหรอ
ใช่มาคู่กันเลย
ผมมองว่าเขาจะเอาท่านประวิตรมา compare นี่อาจจะเรื่องการพักผ่อนที่เพียงพอก็ได้นะอาจจะเป็น RAPPER สุขภาพดี
วิเคราะห์หน่อยว่าใครพูดคำว่าประวิตรบ้าง
เคยได้ยินไดมอนด์ใช้คำว่าประวิตรอยู่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเพลง Gucci Belt หรือเพลงชิบูย่าอะไรนั่นน่ะ
เพลงชิบูย่าเนี่ยร้องไงร้องให้ผมฟังหน่อย
โพกุเมาอยู่ที่ชิบูย่าเมาโพกุเมาอยู่กับยากุซ่า
จะตอบว่าเพลงนี้คือ
ผมตอบ Gucci Belt อะแม่งไม่รู้เกี่ยวไหมแต่มันมีคำว่าประวิตรแหละผมว่า
เป็นคำตอบที่ตึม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 ต้องใส่ซาวไว้เนี่ยถูกต้องแล้วครับโอ้โห
ฮะ
ถูก
เหี้ย
ท่อนตายเป็นตำนานเนี่ยพี่ฟิกเป็นคนร้องท่อนที่2ก็คือนาฬิกาเยอะเฟรกเหมือนกับท่านประวิตรคาราเมลก็คือท่อนของพี่พีท
นาฬิกาของพี่คนนั้นมัน drip flex เมื่อกับท่านประวิตรพวกมึงเทียบกูไม่ได้เลยสักนิด yeah มึงก็รู้แล้วว่าใครวิน
แล้ววันนี้นะครับ Triple S ก็ทำไปได้4ข้อนะครับเป็นเงินรางวัลทั้งสิ้น40 บาทผมแถมให้ข้อพิเศษข้อนี้นะเพลงนี้ก็ความยากไม่ยากเกินไปไม่ง่ายเกินไปเพราะมียอดวิวที่ 2.5 ล้านวิวนะเป็นไวรัลใน TikTok ดังอยู่พอสมควรเลยจนมีคนเอาไป cover อะไรอยู่มากมายเพลงนี้คำใบ้ก็คือเนื้อ มีใครไหม RAPPER ในไทยในที่ขายเนื้อเนี่ย
เนื้อ บางโตนะ
คำใบ้ต่อไปไม้ไผ่
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจ
ธุรกิจไหมธุรกิจก่อสร้าง
นี่ไงถ้าเขาจะย่างเนื้อเขาก็เสียบไม้ไผ่ย่าง
คำใบ้ต่อไปวันนั้นใช่อันนี้เป็นคีย์หลักเลยวันนั้น
ท่อนขึ้นเปล่าจากวันนั้น
นั่น
ฉันเหลือเนื้อไว้ดูดเธอเอาไปฉันไม่เหลืออะไรตอบเลยได้ไหมผมไม่มั่นใจอะไรไม่เคยมั่นใจอะไรมากกว่านี้อีกแล้ว
อะไรอีกลอง ข้อนี้คุณแม่งมั่นใจที่สุดละผมพราวในตัวคุณมากนะที่คุณตอบข้อสุดท้ายได้เนี่ยคุณจะตอบว่า
อ่ะเนื้อของฉันพี่พีทยังกู
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ใช่ไหม
จากวันนั้น ฉันเหลือเนื้อไว้ดูเธอไป จนฉันไม่เหลือ
ยอดเลยว่ะ
ตบมือให้หน่อยนะทุกคนตบมือให้ Triple S หน่อยวันนี้ได้ไปทั้งสิ้น60 บาทน้อยที่สุดในประวัติการรายการของเราแล้วนะครับและก่อนจะจากไปคุณจ่ายคุณมีอะไรฝากให้แฟนๆทางบ้านหน่อยไหมว่าตอนนี้คุณทำอะไรยังไงอยู่บ้าง
เค จะมีกามิเลียนนะครับเป็นกลุ่มที่ทำเพลงผสมผสานระหว่างความเป็นไทยกับแนวดนตรีอังกฤษเพิ่งลงไปไม่นานมานี้เองนะครับไปเช็คได้ช่อง Channel ก็จะชื่อกลางมิเลียนนี่แหละส่วนเพลงตัวเองนี่ก็มีแผนว่าถ้าแบบจังหวะอะไรได้ก็อยากจะปล่อยอะไรเงี้ยครับ
นั่นแหละครับผมสำหรับ Triple S นะครับและก่อนจะจากไปเราก็มาทำตามประเพณีในรายการนี้ของเราเลยก็คือเล่นฟลิปต่อคำแบบ RAPPER นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณจ่ายก่อนเลยแล้วกันวันนี้แขกรับเชิญก็คงไม่เอาหรอกรางวัล
แต่ว่าผมตอบไม่ถูกผมอยากจะถอนตัวออกกลางคัน
หันไปทางซ้ายผมว่าคุณก็คงจะเจอกับทางตัน
ผมมีหมาอยู่หนึ่งตัวหมาผมชื่ออันอัน
<laughs> อันโอเคต่อไปผมจะให้คุณเปิดบ้างอะ
ผมเป็นคน พูดงงๆช่วงนี้ผมอาจจะพูดโมเม
เนื้อที่ผมไปกินก็คงต้องเป็นเนื้อโกเบ
เฮ้ยโกเบอร่อยผมว่ารสชาติมันโอเค
งั้นเย็นนี้เราไปตบเหล้ากันหน่อยดีกว่าให้มันโซซัดโซเซ
คุณผมหัวผมเพิ่งมาเองเราเล่นต่อได้ไหมไอ้แรปเนี่ยผมเพิ่งจูนได้เมื่อกี้
ไอสัตว์เลยดูดบุหรี่ทีเดียวสมองไหลเลย จบได้ดีกับ Triple S ในวันนี้นะขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกกับรายการของเราแล้วไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าเด้อบ๊ายบาย
ครับ
Here we got bang ใช้กรามให้ทุกคนสดับแมนใช้กรามให้ทุกคนขยับแรง Welcome to ทุกคนจะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับรายการใหม่แกะกล่องของเราเลยถ้ามึงเคยฟังนั่นเองนะฮะอย่าลืมนะวันนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรียบร้อยและ EP ต่อไปนะครับอยากให้ใครมาเป็นแขกรับเชิญก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้เลยเดี๋ยวผมทักไปถามจะมาไม่มานั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะก่อนจะจากกันวันนี้ผมมีอย่างหนึ่งจะขอทุกคนนะครับก็คือขอให้คุณเคยฟัง